สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่ 1 เมษายน ปี 2565 นะครับ วันนี้ก็ทุกคนมีเรื่องที่ อาจจะ มีปัญหาทุกคนเนาะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องปัญหาวันนี้ของผมก็ แม่ผมติดโควิดครับ มันเป็นอะไรที่ รู้สึกแย่นะ เมื่อแบบได้ยินคนที่เรารักติดโควิดอะ ก็ย้อนกลับไปก็คือแม่ผมวันที่ 27 นะครับ แกได้ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง ก็นั่งรถตู้นั่งอะไรไป แต่ผมบอกเสมอว่าอย่าเพิ่งไปไหน อย่าไปไหนเลยอะไรแบบนี้ พอหลังจากนั้นกลับมาแกก็ ผ่านมาวันที่ 30 แกก็จะมีอาการค่อนข้างที่จะเหนื่อย ปวดเนื้อปวดตัวนะครับ ก็ พอวันถัดมาผมก็เลยได้ทำการตรวจให้แก ตรวจแบบ ATK ปรากฏว่ามันขึ้น 2 ขีด มันทำให้แบบ ณ ตอนนั้นมันแบบ รู้สึก แย่นะแบบเพราะว่าข่าวทั้งการติดโควิด อาจจะหายเร็ว กินยาปุ๊บหายได้เอง แต่แกอายุ 67 ปีแล้วนะครับ 67-68 ปี มันก็ทำให้ผมแบบเกิดความเครียดค่อนข้างที่จะมาก เครียดแบบ เพราะผมยังไม่เคยสูญเสียใครไปเลย ถ้าคิดในแง่ลบมากๆ แต่มันก็ไม่อยากให้เป็น แต่มันก็ถ้าไม่เป็นมันก็ต้องเป็นอยู่ดีใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่อง ที่แบบหนักใจที่สุดผมกลัวแกเป็นอะไร มันก็รู้สึกแย่นะ แต่วันนี้วันที่ 1 เมษาก็ผ่านมาประมาณ 4 วันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่แกมีอาการ ก็วันที่ 27 ใช่ไหมครับ วันที่ 30 มีอาการ ก็วันที่ 30 ก็นับเป็นวันที่ 1 2 31 ก็นับเป็นวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 1 ก็คือวันนี้ 3 วันนะครับ 3 วันที่แก มีอาการผมแบบรู้สึกแย่ แล้วก็เรื่อง ปัญหาที่มันเข้ามาก็เรื่องเงิน ไม่พอใช้ เพราะว่า ตั้งแต่มีปัญหารู้สึกว่ามันถาโถมเข้ามาครั้งเดียว ผมก็รู้สึกค่อนข้างที่จะ ต้องรับมือกับมันให้ได้ อย่างน้อยก็มีข้าวกินไปวันๆ ปัญหาที่ 1 ก็คือเรื่องของแม่ใช่ไหมครับ ที่ติดโควิด ปัญหาที่ 2 ก็เรื่องของการ ใช้หนี้ หนี้ก็คือหนี้แฟนตัวเองนะครับ มันเป็น หนี้ที่ผมได้ เอาไปทำพอร์ต ก็คือคริปโตนะครับ อันนี้ก็จะไปพูดในอีกแง่มุมหนึ่ง แล้วก็เอาไปทำในเรื่องของบ่อกุ้งที่จะ ทำบ่อกุ้งฝอยนะครับ แล้วเงินมันไม่พอใช้นะครับ เพราะว่าสั่งของมาสั่งของมาค่าช่างด้วย ค่าของด้วย ก็ มันก็ต้องใช้เงินแล้วก็ผ่อนเข้าไปนะครับ แล้วก็เรื่อง ที่3ของวันนี้ก็ แม่โทรมาตอนเช้า โทรมาตอนเช้าเลย จ๊อด ลูกพ่อเราบ่ได้ให้เงินลูกนะเดือนนี้ 2,000 เพราะว่า พ่อผมจะออกเงินค่ารถช่วยผมอะเดือนละ 2,000 ใช่ไหมครับรถบิ๊กไบค์ครับ ผมออกรถ อันนี้ก็เดี๋ยวไปพูดในอีก EP หนึ่งแล้วกัน วันนี้จะมาพูดถึงปัญหาเนาะ ออกรถบิ๊กไบค์มาแล้วมันต้องใช้งวดละเดือน 3,360 บาทประมาณนี้ ก็ แม่ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ให้ แต่เงินที่ติดตัวผมตอนนี้มีแค่ ประมาณ 200-300 บาทที่จะได้ใช้นะครับ แต่ก็ ปัญหาหลักๆก็จะมีอยู่3ปัญหา ก็จะมีเรื่องแม่โควิดเอ่ย เรื่องเงินที่ยืมแฟนเอ่ย ไม่พอใช้เพราะว่าผมต้องใช้แต่ละวันแต่ละวันนะครับ ใช้ก็วันละ 200-300 นะครับ แล้วก็เรื่องของค่ารถ ผมก็ต้องใช้ในแต่ละวันเหมือนกัน แต่รถผมซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้ ปัญหามันก็ถามโทรเข้ามา แต่ก็ขอบคุณทุกปัญหานะครับที่ เข้ามาในครั้งเดียว มันจะได้แบบเป็นภูมิต้านทานให้เราได้ว่าเราเจอปัญหาอะไรมากๆ มันทำให้เราแบบ ผ่านมันได้ เราก็ ผ่านไปผ่านไปผ่านไปในแต่ละวัน ก็ต้องขอบคุณปัญหาที่เข้ามา วันนี้วันที่1ก็ต้องรอดูอาการแม่ด้วย ผมอาจจะพูดวกไปวนมา เพราะว่านี้มันอาจจะเป็นวอล์กแรกนะครับ ที่การพูดแบบเนี้ย อาจจะพูดงงก็งงอยู่แล้ว <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เอาไว้ดูเองก็ได้ ไม่มีคนดูก็ดูเองอ่ะ ก็ปัญหา มันก็มีอย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ